นวลคอยที่สวนลำใหญ่ คอยเสียจนกลุ้มใจ ปันนี้ทำไมพี่ยังไม่มา ย้อนพี่นัดนวลไม่เคยผ่านเวลา
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอย่าปล่อยให้นวลรอนานนะครับ
คอยซ้อมบนวา พี่รู้ไหมว่านวลมานั่งรอ ปล่อยให้นวลคอยที่สวนตั้งนานคอยเสียจนทนวันไม่หนีกลับบ้านก็ดีแล้ว
มา ขาวนวลแบบนี้อย่าปล่อยให้นวลรอนานนะครับ
เก็บลำไยให้พี่รอ มดแดง
สนใจรายละเอียดโทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด
ลำใหญ่ ใหญ่นี้ของพี่นี้มันกะโหลกใครได้กินและมีโชคลำไยกะโหลกมันลูก ใหญ่อย่าปล่อยให้นวลคอยนานนะครับสำหรับ
ครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นนี้นะครับ สามร้อยยี่สิบ ดี สองจุดศูนย์ ดี สี่ด่านเกียร์ออโต้สีขาว สองพันหนึ่ง เลขไมล์ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบ กม ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับผ่อนประมาณ สามหมื่นหก พัน บาท